สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก คุณมีโอกาสได้ทำงานชิ้นสำคัญมาก โปรเจกต์ใหญ่ หรือไม่ก็บริษัทใหญ่และมีชื่อเสียง และมีโอกาสสูงที่จะได้โปรโมทเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินดีค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย เป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้จ่ายอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพ ระยะนี้ถ้าใครทานอาหารไม่ตรงเวลา ให้ระวังในเรื่องของระบบการย่อยนะคะ และอีกอันนึงต้องไม่อั้นปัสสาวะด้วย เดี๋ยวไตจะมีปัญหานะคะ สำหรับคนที่ อาจจะเคยมีอะไรที่ฝังใจบางอย่าง ที่คอยตามหลอนคุณเพื่อไม่ให้คุณได้กล้ายืดอก หรือเชิดหน้าเดินอย่างสง่าผ่าเผยได้ เพราะคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยในอดีตที่ผ่านมา เลยชอบปกปิดตัวเอง ชอบอยู่เงียบๆ บางคนอาจจะเดินไหลห่อโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ ไพ่ขอเตือนว่า ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดนั้น นะคะ เพราะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คุณเกิดมาเพื่อเปล่งประกายนะคะ ไม่ใช่อยู่ใต้เงามืดของอำนาจใคร และคุณก็เข้มแข็งและแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ไอ้ไม่รู้หรอกว่าคุณมีอดีต อะไร แต่ทุกคนมีค่ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะออกมาจากจุดนั้น ต่อไปนะคะ ไพ่บอกว่าเราทุกคนน่ะ ล้วนมีประโยชน์ แก่กันและกัน คือ มีค่าเท่ากันแหละ คุณต้องนำคุณลักษณะเด่นของคุณมาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด คุณจะภาคภูมิใจในตัวเอง และยืนบนเส้นทางของคุณได้อย่างสง่างาม เดินหน้าแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าผลงานของคุณจะเล็กน้อยหรือจะยิ่งใหญ่หรือจะ ได้ตำแหน่งอะไรใน สถานที่แห่งนั้นนะคะ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณได้ทำประโยชน์อย่างสมบูรณ์และมีความสุขโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงจุดสนใจ นี่เป็นไพ่ของศักยภาพนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณมีความไม่ธรรมดา แต่ว่าคุณจะนั่งทับศักยภาพของตัวเองหรือเอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็สุดแท้แต่คุณ มันเป็นทางเลือกของคุณ การจะเปลี่ยนความเป็นไปได้ให้กลายเป็นจริงนั้นก็อยู่ในมือคุณ นั่นหมายถึงว่าคุณน่ะมีโอกาสสร้างโชคชะตาให้กับตัวเอง คุณรู้วิธีใช้ศักยภาพของตัวคุณเอง ขอให้คุณโชคดีนะคะ ตัวคุณเองอ่ะมีพรสวรรค์ในการมองเห็นศักยภาพในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง หรือในยุคของการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ไม่ว่าจะไวแค่ไหนก็ตาม มันเปลี่ยนไปเร็วมากทุกวันทุกวันทุกวัน แต่คุณก็ยังมองเห็นว่าสิ่งสิ่งนี้มันมีศักยภาพด้านไหน คนคนนี้มีศักยภาพที่จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณไม่เพียงแต่มองเห็นศักยภาพของตัวเอง แต่คุณมองเห็นศักยภาพในตัวของหลายๆคนในหลายๆสิ่งบนโลกใบนี้ นี่คือพรสวรรค์ของคุณเอง คล้ายๆกับ mentor ที่เขามองศักยภาพผู้เข้าประกวดต่างๆอะค่ะว่าคนไหนเหมาะจะเป็นนักร้อง คนไหนเหมาะจะเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านการแสดงแบบนี้ค่ะ คุณจะมองทะลุ คุณจะมีพรสวรรค์ในด้านนี้นะคะ ขอให้คุณศรัทธาในการเลือกเส้นทางของตัวเอง ว่าคุณมาถูกทางแล้วทางนี้คือทางของคุณ ไอ้ไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังจะทำอะไร แต่ขอให้รู้ไว้ว่าคุณเข้าใกล้เส้นชัยแล้วนะคะ คุณอาจจะมีความฝันในการที่จะเป็นโค้ชหรือเป็น mentor อะไรบางอย่าง หรืออาจจะมองในเรื่องของการถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณจะมองว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเหมาะกับคุณ น่าจะไปได้ และเป็นและเป็นคอนเทนต์ที่คุณรักที่จะทำด้วย คุณอาจจะมีพรสวรรค์ในการที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านใดด้านหนึ่งที่คนบนโลกใบนี้เขาไม่ไม่สนใจหรือเขามองผ่าน แต่คุณกลับเห็นประโยชน์ คุณกลับมองว่าคุณมีความสามารถในตรงนี้ถึงแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นก็ตาม แต่คุณทำไปเพราะว่ามันแมทช์กับคุณ และคุณนะคะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือ จะเรียกว่าได้รับน้ำใจจากคนแปลกหน้า หรือ น้ำใจจากพลเมืองดีมิตรภาพที่ไม่เคยเห็นหน้ากันแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่คอยรับฟัง คอยให้กำลังใจคุณ หรือเขาอาจจะช่วยเหลือช่วยผลักดันให้คุณได้พ้นจากวิกฤตให้ผ่านไปได้ด้วยดีเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก เริ่มจาก คนมีคู่ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะบางกรณีบางคู่ บางคู่เท่านั้นนะคะ ตัวของคุณเองอ่ะที่มาดูคลิปของไอนะคะ หรือจะเป็นพลังงานของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์มาก สวยก็สวยแบบ ทุกคนต้องหันหลังมอง หล่อก็หล่อแบบดูดีมาก เท่มาก แต่อาจจะด้วยเป็นคนที่นิสัยเอาใจใครไม่เก่ง ชอบให้คนเข้าหาและชอบให้คนดูแลใส่ใจและเอาใจมากกว่า จึงทำให้ คู่ของคุณนะคะ หรือชีวิตคู่ตอนนี้ขาดความโรแมนติกนะคะ คุณดูมีอิทธิพลดูทรงพลังคือดูยิ่งใหญ่อะ ถ้าจะให้โน้มตัวลงมาก็คงจะยากเกินนะคะ ดูเหนือกว่าคนรักของคุณเกินไปไหมบางทีนะ เขาจะรู้สึกว่า เขาเข้าหาคุณลำบากอะ เหมือนพยายามเข้าหาเจ้านาย เข้าหาหัวหน้าแทนที่จะเป็นอารมณ์เข้าหาคนรักอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณลองลดเลเวล ความน่าเกรงขามของคุณลงบ้างนะคะ คนรักของคุณเขาก็อาจจะ กล้าเล่นกล้ากุ๊กกิ๊กกับคุณมากกว่านี้ไหมนะ ลองดูนะคะ เขาอาจจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ถ้าคุณ ลดความเข้ม ของพลังงานของคุณ ลดความเข้มหมายถึง อาจจะขี้เล่นบ้างนะคะ ไม่ ไม่เข้มจนเกินไป ไม่ดูเกรงขามจนน่ากลัวจนเกินไปจนเขาไม่กล้าเล่นน่ะ ต่อไปเป็นคนโสดนะคะ คนโสดระยะนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณไม่ค่อยมองหาในเรื่องของความรักนะคะ คุณเบนเข็มไป โฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่านะคะ เช่น การสร้างฐานะให้มั่นคง การ วางแผนที่จะ เอ่อเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างเงี้ย หลายคนอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำ อยากอยู่คนเดียว รู้สึกอิ่มตัว อยากอยู่แบบอิสระ ดูแลตัวเองได้ มีทุกอย่างหมดแล้ว คือ ถ้าคุณไม่เจอคนที่เข้ากันได้จริงๆ คุณยอมอยู่คนเดียว สำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากใครฟังแล้วชอบ ไอก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดผลงานของไอในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ